ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับซุ้มแพทย์วิถีธรรมนะคะ พบกับคุณดินช่วยฟ้าหรือป้าแขกค่ะ
ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะป้าแขกหรือดินช่วยฟ้านะคะ งานที่ได้รับผิดชอบในตลาดอาริยะคืออะไรบ้างคะ
ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พี่น้องญาติธรรมทุกท่านค่ะแล้วก็ขอโอกาสท่านสมณสิกมาศนะคะงานที่รับผิดชอบในตลาดอริยะคืออะไรค่ะ งานเพื่อฟ้าดินในรอบนี้นะคะเรามาในนามของผู้รับใช้นะคะ งานบริการคือหัวใจของเรานะคะตามที่อาจารย์หมอเขียวให้นโยบายไว้นะคะ ในส่วนของป้าแขกถือผู้ประสานงานของแพทย์วิถีธรรมในขณะนี้ในงานนี้นะคะร่วมกับคณะทำงานตลาด ตลาดอริยะนะคะที่จะเกิดขึ้นในวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดและหนึ่งนี้นะคะในส่วนของแพทย์วิถีธรรมแล้วก็เครือแห่ต่างๆค่ะ
ป้าแขกมีการบริหารจัดการอย่างไรบ้างคะ
ป้าแขกก็ประชุมทุกวันกับท่านอาจารย์หมอเขียวและ พี่น้องจิตอาสาทุกวันนะคะเวลาได้ประชุมกับคณะกรรมการวงใหญ่แล้วก็เอานโยบายในแต่ละวันแต่ละวัน มามาแจ้งนะคะทางหมู่ว่ายังไงก็มาว่ากันไปตามนั้นเราได้รับการประสานของส่วนกลางนะคะก็คืออย่างเช่นร้านน้ำตาลทรายเนี่ย เรารับมานะคะของส่วนกลางนะคะร้านค้าต่างๆนะคะที่ขอกำลังพลมาหลากหลายร้านนะคะ เอ่อเราแบ่งกำลังพลไว้ทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบชุดค่ะงานนี้นะคะทางทีมงานแพทย์วิถีธรรม ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมากเลยค่ะเรื่องข้าวอาหารเป็นหนึ่งในโลกคอนเซ็ปต์ของเราเป็นหลักนะคะทางอาจารย์หมอเขียวและคณะก็มีมตินะคะงานนี้นะคะทางซุ้มแพทย์วิถีธรรมที่อยู่ข้างหลังท่านเนี่ยนะคะ เอ่อเราจะลงข้าวประมาณสิบตันเศษๆนะคะสิบตันเนี่ยเป็นออเดอร์ที่เราสั่งมาลงโดยเฉพาะแล้วก็ที่เศษๆนี่คือที่พี่น้องจิตอาสาพี่น้องของเอ่อเกษตรสหกรณ์อินทรีย์เลืองนกทาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจิตอาสาของเราได้นำมารวมกันนะคะ งานนี้ประมาณหมื่นกว่ากิโลค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีการตั้งราคายังไงคะ ใครเป็นคนกำหนด
ราคาเนี่ยทางตลาดคณะทำงานใหญ่ได้ถือกฎเกณฑ์ไว้แล้วนะคะว่าถ้าเป็นสินค้าถ้าป้าแขกจำไม่ผิดนะคะ ถ้าเป็นสินค้าของชุมชนเนี่ย ก็ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นสินค้าข้างนอกก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งหมดโดยรวมทั้งหมดนะคะโดยค่าเฉลี่ยโดยค่าเฉลี่ยนะคะของแพทย์วิถีธรรมเนี่ย เอ่อ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะอย่างเช่นข้าวเนี่ยนะคะเอ่อตลาดก็ขายกันต้นทุนขายหน้าตลาดที่อุทยานเนี่ยก็หกสิบนะคะ เราจะขายต่ำกว่าสามสิบบาทค่ะและเนื่องจากของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจของดีมีไม่มากนะคะอาจารย์หมอเขียวมองเห็นเรื่องความจำเป็นเรื่องเรื่องของ เศรษฐกิจภาคประชาชนนะคะเหมือนที่พ่อท่านดำรินี่แหละค่ะ เราก็ทำยังไงให้ราคามันถูกที่สุดที่เราจะทำได้โดยที่เราไม่เดือดร้อนไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ผู้บริโภคเองก็ไม่ตะขิดตะขวงที่จะฟักเงินไปซื้อแล้วเอากลับบ้านนะคะงานนี้นะคะ ถึงเราเคาะกันแล้วรอบที่หนึ่งเคาะลงอีกได้ไหมมันจะมีลุ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ ป้าแขกเองก็ลุ้นอยู่ตลอดเวลาอะไรถ้าถูกที่สุดได้เนี่ยถ้าเงื่อนไขของอริยะไม่มีว่าต้องขายเนี่ย เราก็เชื่อใจว่าในส่วนของที่เราบำเพ็ญอยู่ขนาดนี้สามารถแจกฟรีได้เช่นกัน นะคะแต่เราไม่ได้ทำอย่างนั้นนะคะอย่างน้อยต้องมีราคาหนึ่งบาทค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะแล้วการที่ขายของขาดทุนขนาดนี้นะคะป้ามีความคิดเห็นอย่างไรกับคำว่าขาดทุนคือกำไรคะ
คือตลอดระยะเวลา สิบสี่ สิบห้า ปีที่มาเป็นลูกศิษย์อาจารย์หมอเขียวนะคะเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมแล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งในการบำเพ็ญตามบวรต่างๆมาตลอดระยะเวลาการทำตลาด อริยะตลาดบุญนิยมต่างๆซึ่งเรามีร้านอยู่ที่ นวมินทร์สี่สิบหกนะคะเราทำอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะเรื่องของตลาดบุญนิยมตลาดอริยะก็ใหญ่ๆก็ ไม่บ่อยแต่ก็ไม่ ไม่ไม่ถี่นักแต่ก็ได้ทำต่อเนื่องนะคะ ในความรู้สึกของป้าแขกนะคะคำว่าอริยะคือการขาดทุนเนี่ยมันยิ่งใหญ่ คือการให้การให้ไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนสโลกคำที่บอกว่าคนจนมหัศจรรย์แบ่งปันตลอดกาลนะคะสิ่งนี้เนี่ยมันถูกบันทึกไว้ในความรู้สึกของป้าแขกเนาะ หรือก็ในหัวใจของแพทย์วิถีธรรมหรือพี่น้องของเราทุกคน และโอกาสดีๆอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อย งานมหามงคลเหล่านี้ไม่มีที่ไหนนะคะประชาชนไม่มีที่ไหนนะคะพี่น้อง อยู่ๆสามสิบ สามสิบเอ็ดและหนึ่งสามวันนี้ เราอริยะใครก็ไม่รู้อริยะแปลว่าอะไรเนาะแต่เรารู้อริยะคือการขาดทุนเท่านั้นสิบล้านจะหายไปในพริบตา ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะคะสิบล้านนะคะซื้อของ ร้อยบาทมาขายห้าบาท อย่างนี้ค่ะนี่คือความสุขสิ่งที่เราความสุขแล้วก็เป็นกุศล แล้วมันไม่ใช่ได้แต่เรานะคะมันต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ทั้งทั้งฝ่ายผู้ผลิตที่ขายให้เราเขาก็ได้ออเดอร์เขาก็มีความสุข แล้วเราก็ได้ไปฝึกเขาว่าเนี่ยเราไปซื้อคุณมาแล้วเขาก็ตามมาซื้อกลับก็มีนะคะเราไปซื้อมาร้อยนึงคุณมาขายยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะคือคำว่าอริยะมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำตลาดอริยะ
แล้วการทำงานของป้าแขกค่ะก่อนที่จะเข้าแพทย์วิถีธรรมกับหลังเข้าแพทย์วิถีธรรมแล้วต่างกันไหมคะ
ก่อนที่จะเข้ามาแพทย์วิถีธรรมหรือรู้จักบุญนิยมหรือตลาดอริยะนั้นเรามาจากทางโลกโลก กำไรและเงินเท่านั้นเป็นเป็นหัวใจหลักของคนข้างนอก ป้าแขกก็ผ่านตรงจุดนั้นมา แต่พอเรามาตรงนี้ นะคะ เราไม่รู้ว่าอริยะแปลว่าขาดทุนเราไม่รู้ว่าบุญนิยมสี่ระดับคืออะไรนะคะตามกระท้องตลาดเท่าทุนขาดทุนและแจกฟรี นะคะซึมซับมาเรื่อยๆนะคะซึมซับมาเรื่อยๆตลอด สิบสี่ สิบห้า ปีนะคะแล้วป้าแขกเนี่ย ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ ท่านมอบหมายเรื่องงานตลาดโดยเฉพาะเรื่องข้าวที่ หลายปีที่ผ่านมานะคะพี่น้องชาวกสิกรรม ประสบปัญหาเรื่องข้าวหลายครอบครัวเสียชีวิตเพราะปัญหาเศรษฐกิจนะคะเราได้มีโอกาสได้เข้ามาช่วยพี่น้องกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่มากนะคะกลุ่มเกษตรอินทรีย์เริงนกทา นะคะเราช่วยขายข้าวทั้งๆที่เราก็ไม่ใช่แม่ค้าขายข้าวนะคะแพทย์วิถีธรรมทำเรื่องสุขภาพ แต่เรามาขายข้าวช่วยชาวนาโดยวัตถุประสงค์ ที่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ชาวนายืนยืนได้นะคะอาจารย์หมอเขียวเคยดำริไว้ว่าผมจะช่วยชาวนาจนกว่าชาวนาจะช่วยจะยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองเพราะฉะนั้นงานของการขายข้าวตลอดระยะ สิบสี่สิบห้า ปีเนี่ยถือเป็น งานหลักๆที่ป้าแขกส่วนตัวมีความสุข แล้วก็สิ่งที่เราได้มาคือองค์ความรู้ต่างๆซึ่งพี่น้องชาวนาได้ให้ข้อมูลได้สอนได้แนะนำได้บอกวิธีการ เหลี่ยมครูต่างๆนะคะและสิ่งสำคัญที่ไปกว่านั้นก็คือเราได้มิตรที่ดีกลับมา เราได้ความเป็นพี่เป็นน้องกับพี่น้องชาวกลุ่มเกษตรอินทรีย์หรือใครที่ทำอินทรีย์บอกต่อบอกต่อกันมาป้าแขกก็ได้ไปเรียนรู้และศึกษาค่ะ
ค่ะแล้วตลอดระยะเวลาที่ป้าบำเพ็ญกับแพทย์วิถีธรรมมาอย่างเงี้ยค่ะงานก็ค่อนข้างหนักนะคะป้าเคยรู้สึกท้อบ้างไหมคะแล้วก็ผ่านช่วงเวลาอุปสรรคปัญหานั้นมาได้อย่างไรคะ
เอ่อถ้าถามนะคะไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องมา มารู้จักแพทย์วิถีธรรมไม่รู้จักบ้านลาด ไม่รู้จักพ่อท่านไม่รู้เลยเพราะเรามาจากโลกสมัยใหม่ศตวรรษอะไรก็ไม่รู้เนาะ แต่ขณะนี้นะคะป้าแขกก็พูดได้เต็มที่นะคะขอบพระคุณครูบาอาจารย์ของเราหลายๆรูปนะคะในส่วนตัวที่ป้าแขกมาทางทางโลกโลกเดิมเนาะ แล้วก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวกราบขอบพระคุณพ่อท่านนะคะ ที่วันนี้ วินาทีนี้ ป้าแขกได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแพทย์วิถีธรรมมาเป็นส่วนหนึ่งของคำว่าญาติธรรม ผัสสะท้อแท้นะคะมีบ้าง ไม่นาน เพราะเราเรียนรู้คำว่าอนิจจังมหัศจรรย์อนิจจังจากพี่น้องชุมชนญาติธรรม และสิ่งสำคัญไปกว่านั้นณวันนี้โดยเฉพาะงานครั้งนี้นะคะเพื่อฟ้าดิน มาจากภูผาไม่รู้ว่าไม่ต้องได้กลับนะคะเราจะมาปักธงที่ที่บ้านลาดนะคะเราเปลี่ยนบ้านไปเรื่อยๆเราเป็นคนไม่มีบ้านเราเป็นคนไม่มีอนาคตแต่เราอยู่กับปัจจุบันอย่างผาสุกค่ะอย่างที่อาจารย์หมอเขียวบอกไว้ว่า แค่ไม่ทุกข์ก็สุขมากแล้ว
ค่ะขอบ
ค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณป้าแขก